Soul Food Radio.
สวัสดีครับ หัวข้อที่ผมจะบรรยายต่อไปนี้ก็คือคำถามยอดฮิตเลยครับที่เวลาผมออกไปข้างนอกแล้วคนมักจะถามก็คือมนุษย์เราเนี่ยมาจากไหนแหมถ้าจะเล่าเรื่องนี้นะตอบคำถามของคำถามนี้นะครับผมว่าต้องย้อนไปนิดนึงผมเนี่ย ไปต่างประเทศบ่อยนะครับโดยเฉพาะเขมรลาวนี่นะก็ไปบ่อยนะครับ ประมาณเกือบสิบปีที่แล้วนะครับผมไปที่เขมรสิบกว่าปีที่แล้วไม่ใช่สิบปีสิบกว่าปีที่แล้วผมไปที่เขมรนะครับ ฮะพอเทศนาตอนเช้าจบเนี่ยนะครับ อาจารย์ศิษยพิบาลเนี่ยผมประทับใจท่านมากแล้วผมจำชื่อท่านง่ายครับที่จริงง่ายกว่าพี่บอยกับพี่วุฒิอีกนะครับนะเพราะท่านชื่อว่าอาจารย์ลืมสาเรือนผมก็จำว่าลืมสะเดือนลืมสะเดือนเนี่ยจำง่ายเลยครับ ผมเทศนาแล้วตอนเช้าจบเนี่ยท่านก็บอกว่าอาจารย์ ช่วยประกาศกับสาวโรงงาน ที่หอพักท่านได้ไหมท่านมีหอพักนะครับแล้วก็สาวโรงงานพักราคาถูกๆเพื่อจะประกาศด้วย ท่านบอกว่าหอพักท่านมีสาวโรงงานประมาณยี่สิบกว่าท่านยี่สิบกว่าคนนะครับเขาบอกสาวโรงงานพวกนี้น่าสงสารสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเนี่ยได้วันแปดสิบบาท ถ้าทำโอเนี่ยได้ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบบาทเองนะอยากให้ผมเนี่ยช่วยประกาศกับสาวโรงงานนะผมก็ถามคนที่แปลว่าไหวไหมเขาไหวโอเคตอนบ่ายครับผมก็ประกาศกับสาวโรงงานนะครับก็ขึ้นไปประกาศนะครับผมยืนบนธรรมาสน์นะครับแล้วก็โบสถ์เขาก็มีสองที่นั่งอย่างนี้นะครับแล้วสาวโรงงานก็มายี่สิบกว่าคนนั่งนี่ครับปะแป้งมาเลยนะครับผมก็ทักทายจุบริมซัวสุขสบายเนี่ยชมวกนิกรเนี่ยผมก็ทักทายภาษาเขมรนะครับ ขณะที่ผมทักทายก็มีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับประมาณสิบกว่าคนเดินเข้ามาด้วย เป็นการนำของน้องอนุชนที่โบสถ์ครับคือตอนเช้าน้องๆอนุชนเนี่ยฟังผมเทศนาแล้วสนุกก็เลยอยากให้เพื่อนที่ไม่เป็นคริสเตียนเนี่ยมาฟังด้วยตอนนั้นคุณเห็นภาพไหมครับสาวโรงงานที่ไม่มีความรู้กับไอเด็กมหาวิทยาลัยเด็กอนุชนที่มีความรู้ฮะผมก็ถามคนที่แปลเลยบอกว่าอาจารย์จะให้ผมประกาศกับสาวโรงงานหรือประกาศกับ ไอเด็กอนุชนมหาวิทยาลัย สาวอาจารย์ที่แปลบอกว่าให้เราประกาศกับสาวโรงงานแล้วกันไม่ต้องมายุ่งไอเด็กอนุชนผมก็ไม่ยุ่งมันนะครับก็สนใจกับเด็กสาวโรงงานผมก็ทักทายสุขสบายสวัสดีผมก็ถามเลยครับแล้วผมก็ถามงี้ครับน้องๆสาวโรงงานครับถามนิดนึงครับแมลงวันกับเครื่องบินไหนสร้างยากกว่ากันสาวโรงงานยกมือขึ้นตอบทันทีเลยครับอ๋อ เครื่องบินสร้างยากกว่าผมก็ถามว่าทำไมเครื่องบินสร้างยากกว่าเพราะมันลำใหญ่กว่าแล้วผมเลยถามตอบครับ ถ้าท่านมีเงินเยอะๆถ้าคุณมีเงินเยอะๆมีความรู้สูงๆสร้างเครื่องบินได้ไหม สร้างได้แล้วถ้ามีเงินเยอะๆมีความรู้สูงล่ะสร้างแมลงวันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นั่นอะไรสร้างยากกว่า แมลงวันเพราะมันมีอะไรมันมีชีวิตนะแล้วผมก็บอกเลยครับ ถ้ามีคนหนึ่งนะ ชี้ไปที่เครื่องบินบนท้องฟ้ากำลังบินอยู่และพยายามยกเหตุผลต่างๆนานามาอธิบายให้คุณเชื่อว่าเครื่องบินอยู่บนฟ้าเนี่ยอยู่ดีๆโผล่พรวดขึ้นมาเองไม่มีคนสร้างคุณจะเชื่อไหมครับ สาวโรงงานบอกไม่เชื่อขนาดเครื่องบินลำใหญ่ยังต้องมีคนสร้างเลยนะแล้วแมลงวันซึ่งสร้างยากกว่าบินเยอะจะเกิดขึ้นเองได้ไงจะต้องมีผู้อะไรครับผู้สร้างสาวโรงงานก็ตอบผู้สร้างแล้วรู้ไหมครับใครเป็นผู้สร้างพระเจ้าเป็นผู้สร้างครับพระเจ้าสร้างสรรพสิ่งสร้างแมลงวันสร้างสิ่งที่ตามองเห็นสิ่งที่ตามองไม่เห็นแล้วก็สร้างหมดเลยครับช้างม้าวัวควายพืชพันธุ์อาหารลมอากาศเนี่ยพระเจ้าเป็นผู้สร้างครับแล้วผมก็บอกสาวโรงงานครับแต่สิ่งที่พระเจ้าสร้างยอดเยี่ยมที่สุดก็คือมนุษย์พระเจ้าเป็นผู้สร้างคนสิ่งยอดเยี่ยมที่สุดก็คือคนเพราะว่าคนถูกสร้างโดยพระเจ้า พอผมบอกว่าพระเจ้าสร้างคน ไอเด็กนุชนกลุ่มนี้ครับมีคนหนึ่งครับ เด็กมหาวิทยาลัยมันยกมืออย่างนี้ ผมถามคนแปลเลย อาจารย์มันยกมือทำไมคนเทศนายกมือไม่มีมารยาทอาจารย์ก็พูดภาษาเขมรมันมันบอกว่ามันไม่เชื่อพระเจ้าสร้างคน ผมเลยบอกสาวโรงงานผมก็ น้องๆรอเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์กับมันก่อน ผมก็ถามมันคุณไม่เชื่อพระเจ้าสร้างคน ถ้าฉะนั้นผมถามสิ คนมาจากไหน ถ้าคุณไม่เชื่อพระเจ้าสร้างคนแล้วคนมาจากไหน คุณรู้ไหมครับเขาตอบผมว่าไงเขาบอกคนก็มาจากพ่อของคน แล้วผมถามแล้วพ่อของคนมาจากไหนคุณรู้ไหมมันตอบผมว่าไงมันบอกพ่อของคนก็มาจากพ่อของคนอีกทีหนึ่ง แล้วถามว่าพ่อของพ่อพ่อคนมาจากไหนอ่ะมันก็มาจากพ่อของพ่อพ่อพ่อคนอีกทีหนึ่ง ผมเลยถามมันแล้วคนคนแรกมาจากไหนคนคนแรกมาจากไหน มันนิ่งไปสักพักรู้ไหมครับมันตอบว่าไงคนคนแรกมาจากลิง คนคนแรกมาจากลิงแล้วลิงมาจากไหนผมก็ถามมันต่อมันบอกลิงก็มาจากพ่อของลิง ผมเลยถามมันแล้วลิงคนแรกมาจากไหนลิงตัวแรกไม่ใช่ลิงตัวแรกลิงตัวแรกมาจากไหนมันนิ่งไปสักพักมันบอกเลยลิงตัวแรกมาจากเซลล์ ลิงตัวแรกมาจากเซลล์แล้วเซลล์มาจากไหนมันบอกว่าเซลล์มาจากพ่อของเซลล์ ผมถามว่าแล้วพ่อของเซลล์มาจากไหนมันบอกพ่อของเซลล์ก็มาจากพ่อของเซลล์อีกทีหนึ่ง แล้วผมถามมันแล้วเซลล์ตัวแรกมาจากไหนเซลล์ตัวแรกมาจากไหนมันนิ่งไปสักพักครับมันตอบเลยเซลล์ตัวแรกเกิดขึ้นเอง
อืม
เซลล์ตัวแรกเกิดขึ้นเอง Who tell you ใครบอกคุณใครบอกคุณว่าเซลล์ตัวแรกเกิดขึ้นเองหรือว่าคุณคิดไปเอง คุณรู้ไหมครับมันตอบว่าไงครับมันบอกว่าเซลล์ตัวแรกเกิดขึ้นเองเพราะว่าชาดาวิน tell me
อืม
โอ้ you know ชาดาวินอ่ะชาดาวินอ่ะ
อืม
ฮะ ชาดาวินคือใครครับชาดาวินก็คือคนที่เขียนหนังสือทฤษฎีวิวัฒนาการนะ The Origin of Species นะ ผมบอกคุณเคยอ่านหนังสือของดาวินเหรอ
อืม
เคยอ่านจริงหรือเปล่าจริงสิแน่นะแน่สิมันบอก จริงหรือเปล่าคุณอ่านเล่มไหนผมก็ถามว่ามันมีความรู้ไหมว่าเล่มไหนก็เล่มเดียวนั่นแหละคือดาวินเขียนอยู่เล่มเดียวครับ The Origin of Species บอกเคยอ่านจริงนะจริง คุณอ่านจบแล้วจริงๆเหรอจริง คือผมไปไหนเนี่ยผมจะพกหนังสือดาวินไปด้วยสมัยก่อนไม่มีคอมพิวเตอร์เนี่ยผมก็จะพกหนังสือไปเดี๋ยวนี้มีคอมพิวเตอร์นะผมก็พกหนังสือของดาวินใส่คอมพิวเตอร์ไปเลยครับง่ายดี ผมก็บอกว่าคุณเคยอ่านหนังสือดาวินจริงเหรอผมยกหนังสือดาวินให้เขาดูเคยอ่านจริงเหรอเคย ดาวินเขียนหนังสือนี้จริงหรือว่าเซลล์แรกเกิดขึ้นเองจริง <laughs> ผมเลยบอกอาจารย์ที่แปลบอกงี้อาจารย์ช่วยแปลให้มันหน่อย พระคัมภีร์บอกว่าคนโง่นิ่งเสียก็นับว่ามีปัญญา คือไม่พูดก็ไม่รู้มันโง่ <laughs> และผมก็หนังสือดาวินให้มันดูครับ เปิดหนังสือ The Origin of Species นะครับของดาร์วินนะหน้าสุดท้ายหน้า สี่ร้อยเก้าสิบห้า มีคนถามดาร์วินว่าดาร์วินเซลล์แรกเกิดขึ้นมาจากไหนดาร์วินตอบเลย เกิดขึ้นจากการทรงสร้างของพระเจ้า ดังนั้นเนี่ยเซลล์แรกไม่ได้เกิดขึ้นเองครับมาจากการทรงสร้างของพระเจ้าแล้วถ้าคุณอ่านหนังสือดาร์วินนะคุณจะรู้เลยดาร์วินบอกว่าของเขาเป็นแค่ทฤษฎีฮะไม่ใช่ข้อสรุปทฤษฎีคืออะไรถ้าใช้ภาษาชาวบ้านอธิบายก็คือทฤษฎีก็คือการเดาอย่างมีเหตุผล <laughs> ไม่ใช่ข้อสรุปไม่ใช่วิทยาศาสตร์เลยครับดังนั้นเนี่ยมนุษย์มาจากวิวัฒนาการจากลิงเนี่ยไม่ใช่หนังสือวิทยาศาสตร์เป็นหนังสือทฤษฎีพูดง่ายๆเป็นหนังสือปรัชญาความคิดของดาร์วินแล้วท่านทราบไหมดาร์วินเนี่ยเสียใจมากครับเพราะหนังสือเขาเนี่ยถูกคนเอาไปทำไมครับแปลเปลี่ยนความคิดกลายเป็นศาสนาของลัทธิคอมมิวนิสต์เห็นไหมสิ่งใดที่ทำไมครับอ่อนแอต้องถูกกำจัดออกไปท่านเสียใจมากๆแล้วท่านทราบไหมก่อนดาร์วินตายท่านเขียนจดหมายว่าอะไรครับ ดาร์วินก่อนตายเนี่ยท่านเขียนจดหมายครับมีการค้นพบจดหมายก่อนตายของดาร์วิน ดาร์วินบอกเลยว่าทฤษฎีของผมไม่ใช่ความจริง ผมรู้แล้วว่าทฤษฎีผมไม่ใช่ความจริงผมเสียใจ และผมยินดีต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ เป็นพระผู้ช่วยรอดของผม งั้นคุณสามารถเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้เลยครับดาร์วินเขียนเลยทฤษฎีเขาคนมาจากลิงไม่ใช่เรื่องจริงเขายอมรับเองนี่เจ้าของทฤษฎีเองดังนั้นเนี่ยมนุษย์มาจากไหนไม่ได้มาจากการพัฒนาจาก evolution วิวัฒนาการกับไม่ได้มาจากลิงมาจากการทรงสร้างของพระเจ้า คุณคิดดูสิครับถ้ามนุษย์เรามาจากลิงเราพอใจเหรอครับที่บรรพบุรุษเรามีลิงผสมอยู่ตัวหนึ่งฮะผมคงไม่เอานะครับนั้นผมมาจากการทรงสร้างของพระเจ้าครับมาจากการทรงสร้างพระเจ้ามนุษย์มาจากไหนมาจากการทรงสร้างของพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้สร้างคุณนะครับก่อนที่ผมจบคลิปนี้นะครับผมมีเรื่องหนึ่งครับสนุกมากเลยครับ คือผมเนี่ยเรียนไต้หวันนะครับแล้วก็ไปไต้หวันบ่อยนะถ้าพี่น้องอยากรู้ว่าแผนที่ไต้หวันเป็นยังไงง่ายๆครับดูที่เท้าก็ท่านเห็นเนี่ยแผนที่ไต้หวันคล้ายๆรูปเกือกเท้านะครับนะ ประมาณสามปีที่แล้วเนี่ยผมไปไต้หวันนะครับ มีเวลาว่างหนึ่งผมก็เข้าร้านหนังสือของคริสเตียนนะครับก็ไปเจอเรื่องหนึ่งสนุกมากเลยครับผมไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่าน่าจะเป็นเรื่องจริงนะเพราะเด็กไต้หวันมันก็ไม่เหมือนเด็กไทย เป็นคำเล่าคำบอกเล่าหรือคำพยานของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งป ห้า อยู่ทางตรงกลางของเกาะไต้หวันอยู่ทางตอนกลางของเกาะไต้หวันครับ เด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคริสเตียนคนเดียวในห้องในชั้นป ห้า แล้วคุณครูประจำชั้นเนี่ย ไม่รู้ทำไมไม่ถูกไม่ถูกกับคำว่าพระเยซูเลยคือได้ยินคำว่าพระเยซูแล้วตัวสั่นเลยแบบไม่พอใจเลยนะเด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่าหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณครูเนี่ย จึงเกลียดเรื่องพระเยซูนะครับหนูไม่เข้าใจจริงๆทำไมได้ยินเรื่องพระเยซูแล้วรู้สึกไม่ชอบเลยนะแต่เด็กคนนี้เป็นเด็กที่รักพระเจ้านะครับ มีวันหนึ่งเด็กคนนี้บอกว่าหนูทานข้าวเที่ยงเสร็จหนูก็มานั่งที่โต๊ะม้าหินอธิษฐานนะคุณครูที่คริสตจักรก็สอนหนูให้หนูอธิษฐานหนูก็อธิษฐานอยู่ ขณะที่หนูกำลังอธิษฐานนั่นเองคุณครูประจำชั้นเนี่ยเดินสะบัดก้นมาเลยค่ะ จะบอกเดินสะบัดก้นมาหนูกำลังหลับตาอธิษฐานอยู่คุณครูประจำชั้นก็เอามือเคาะโต๊ะอย่างนี้ ดังๆโต๊ะไม้หินดังๆเลยหนูตกใจ แล้วคุณครูประจำชั้นก็ถามหนูเลย ทำอะไรอยู่นี่เธอทำอะไรอยู่หนูเลยบอกครูที่ฐานหนูก็เลยบอกว่าหนูกำลังอธิษฐานอยู่ค่ะคุณครู แล้วคุณครูประจำชั้นก็บอกว่า เธอกำลังอธิษฐานอธิษฐานคุยกับใครเธอกำลังอธิษฐานคุยกับใครหนูเลยบอกครูว่าหนูกำลังคุยกับพระเจ้าค่ะ แล้วคุณครูก็ยิ้มหัวเราะเยาะพูดอย่างนี้ คุยกับพระเจ้าไหนพระเจ้าอยู่ไหนจ๊ะพระเจ้าอยู่ไหนไหนไหนพระเจ้าอยู่ไหน หนูเลยบอกว่าคุณครูคะพระเจ้ามองไม่เห็นค่ะ ครูก็ยิ้มค่ะ มองไม่เห็นแสดงว่าไม่มีไงมองไม่เห็นแสดงว่าไม่มีไง ใครจะไปรู้ครับเด็กไต้หวันไม่เหมือนเด็กไทยนะมันกล้าสวนนะ เลยยกมืออย่างนี้คุณครูขาหนูถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ถามเลยจ๊ะ คุณครูขา คุณครูมีสมองไหมคะ ครูโกรธเลยชี้ไปที่หัวครับทำไมไม่มีนี่ไงสมองนี่ไงสมองฮะเด็กเลยตอบทันทีมองไม่เห็นค่ะ แสดงว่าไม่มี โอ้ยครูมันโกรธ ขอโทษนะครับหยิบมีดคัตเตอร์ออกมาจากกระเป๋าครับ แล้วพูดอย่างนี้ทำไมจะไม่มีกี่สมองก็เห็นไว้โอ้โหเด็กสวนทันทีค่ะ เหมือนกันแหละค่ะครูเปิดใจสิคะเห็นพระเจ้าเลย ฮะพระเจ้าเป็นผู้สร้างคุณ พระเจ้ามองไม่เห็นแต่พระองค์ทรงพระชนอยู่จริงๆครับ มีหลายอย่างในโลกนี้ที่คุณมองไม่เห็นแต่ก็มีอยู่ อากาศคุณมองไม่เห็นก็มีอยู่ลมคุณมองไม่เห็นก็มีอยู่ความรักคุณมองไม่เห็นก็มีอยู่พระเจ้าก็เช่นเดียวกันถึงแม้คุณมองไม่เห็นแต่คุณเข้าใจได้ทั้งจิตใจทั้งเหตุผลที่พระเจ้าใส่ไว้แก่คุณคุณเข้าใจถึงว่าพระเจ้ามีจริงครับซึ่งผมจะบรรยายในคลิปต่อไปขอเพียงแต่คุณเปิดใจเท่านั้นครับ
Soul Food Radio.